รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากยูลูกชิ้นปลาเยาวราช สู่ UNC ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพที่ช่วยในการดูแลกระดูกและข้อ การันตีด้วยรางวัลระดับโลกมากมาย และเสียงตอบรับจากผู้ใช้ทั่วประเทศ
ดีใจที่ได้รู้จัก UNC ถ้าไม่ได้รู้จัก UNC นะป่านนี้ยังคงต้องทานยาเคมีคงจะหนักๆขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
คือมันหายโดยที่แบบว่าเราไม่รู้ตัวนะคะช่วยค่อยๆฟื้นฟูของเราเพราะว่าเราก็เป็นหนัก
เราหลับได้ลึกจริงๆนะครับชั่วโมงนี้ฟื้นเหมือนชาร์จแบตเลยแล้วก็ทำให้สดชื่นขึ้นนะครับ
ก็ happy นะคะแม่ยังทำกับข้าวให้กินทุกวันจากที่มันหายไปประมาณ2 ปี 3 ปีค่ะ
ที่เราแทบจะแบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยต้องนอนอยู่บนเตียงเนี่ยลุกขึ้นมาทำอะไรได้
มาดูแลและเสริมสร้างแคลเซียมให้กับร่างกายตั้งแต่วันนี้ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร UNC ขอแนะนำ UNC Calcium Plus แคลเซียมนวัตกรรมชนิดเดียวในเอเชียที่ถูกการันตีโดยมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกเสริมสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงลดอาการปวดกระดูกตามร่างกายสกัดจากธรรมชาติ 100% ไม่มีสารตกค้างมีแร่ธาตุจำเป็นต่อร่างกายมาพร้อมกับ UNC ProJoy คอลลาเจนกระดูกอ่อนจากปลาทะเลน้ำลึกที่สามารถเพิ่มน้ำหล่อลื่นระหว่างข้อต่อซ่อมแซมกระดูกอ่อนยับยั้งเอนไซม์ที่เข้าทำลายคอลลาเจนในกระดูกลดการเสียดสีอักเสบปวดบวมระหว่างข้อเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรง2ตัวช่วยชุดเห็นผลทานควบคู่กันจะช่วยทั้งบำรุงและฟื้นฟูมาดูแลกระดูกและข้อในร่างกายของคุณด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร UNC ชุดเห็นผลจาก UNC ประกอบด้วย UNC Calcium Plus 30 แคปซูล 1 กระปุก และ UNC Pro Joy 30 แคปซูลอีก 1 กระปุก ทั้งเซ็ตจากราคาปกติ 3,290 บาท พิเศษเหลือเพียง 1,990 บาท เท่านั้น แถมฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 02-666-1059 ย้ำ 02-666-1059 สามารถสั่งทางไลน์ได้ที่ @unc.health หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.unc.co.th
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมครับเรามาพร้อมกับความสำเร็จครับของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร UNC กันครับการันตีจากยอดขายกว่า 300,000 กระปุกนะครับและเป็นที่รู้จักอย่างโด่งดังครับผ่านทางทีวีรวมถึงการันตีกับรางวัลระดับโลกอีกมากมายครับ
ใช่แล้วค่ะนอกไปจากนี้นะคะยังมีผู้ใช้งานโซเชียลต่างๆนะคะต่างมารีวิวแล้วก็พูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่าถ้าได้ลองแล้วจะทึ่งในผลลัพธ์ที่ได้เลยค่ะ
และในช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับผู้เปลี่ยนชีวิตคนครับกับดร.เกยูรโชคล้ำเลิศหรือว่าคุณยูนั่นเองครับ และตอนนี้คุณผู้ชมครับเราก็อยู่กับดรเกยูรโชคล้ำเลิศหรือว่าคุณยูนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมครับยูลูกชิ้นปลานะครับต้นตำรับความอร่อยบนถนนเยาวราชกว่า90 ปี
โอ้โห จริงๆเลยต้องถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลารายแรกที่อยู่คู่ตลาดเยาวราชคุณผู้ชม
ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราเนี่ยต้องไปทานที่ร้านของคุณยูสักครั้ง
ขายดีจนแบบต่อแถวยาวๆเลยถูกไหมฮะ
ค่ะเขาเรียกกันว่าลูกชิ้นขี่คอ
โอ้โ
ยังไงอ่ะคือขี่
ก็คือแบบ
ห
คอต่อกันเงี้ยเหรอ
ขี่คอต่อกันค่ะก็จนแบบมีสาขาเดียวไม่ได้เราเลยต้องส่งทั่วประเทศอะค่ะดังนั้นเนี่ยลูกชิ้นปลาเนี่ยหรือปลาที่นำมาใช้เนี่ยจะอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่5,000กิโลต่อวันค่ะ
โอ้โห ฮะ อ๋อ นี่คือขั้นต่ำ
ขั้นต่ำค่ะ
5,000 กิโลต่อวันประมาณวันละ5
ต่อวันนะ
ตันเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
ปลาตัวหนึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าคุณค่าทางโภชนาการอ่ะมันสูงแล้วมีประโยชน์เยอะมาก ตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้เราเล็งเห็นว่าเฮ้ยมันทำประโยชน์ได้มากกว่าการทำเป็นลูกชิ้นใช่ไหมคะ
ด้วยความที่เราทำปลาเยอะๆญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบปลาแล้วเขาเป็นคนที่ชอบคิดค้นและงานวิจัยต่างๆเขา
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
ก็เลยเดินเข้ามาในโรงงานของเรานะคะแล้วเขาก็พูดอันโนอันเนอันลิกาโตอะไรเงี้ย
ฮะ ยังไงนู่นโอเค
คือแบบว่าต้องการที่จะซื้อของจากเราเขาเนี่ยอยากจะซื้อหนังปลา
อืม
ทีเนี้ยเขาก็เลยเหมาหนังปลาเราตั้งแต่15ปีที่แล้ว
ครับ
โอ้โห
เอาไปทำอะไรรู้ไหมคะ
อะไรครับ
ค่ะ
เอาไปทำคอลลาเจน
อ๋อเหร
โอ้โ
ที่
อ
ห
มันดังๆสมัยก่อนนะคะเหมือนเล็งเห็นตรงนี้แล้ววันนั้นเองค่ะโชคดี
ค่ะ
พอดีอยู่ได้ไปเป็นวิทยากร
ครับ
นะของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะแล้วก็ของหอการค้าไทยนะคะ
ครับ
ค่ะ
วันนั้นเองอะค่ะก็คือไปเป็นวิทยากรเอง
ผม ฮะ
อยากได้ทุนเองวันนั้น
อ๋อจะมาต่อยอดถูกไหม
ใช่จะมาต่อยอดว่าเอ๊ะส่วนที่เหลือของเราก็ดีนะเราน่าจะเอามาทำอะไรที่มันมีประโยชน์มากๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยตอนนั้นเองอะค่ะก็ร่วมกันคิดค้นกับ ISP หรือผู้เชี่ยวชาญนะคะตาม
ครับผม
อ๋อ
มหาวิทยาลัยต่างๆส่วนที่ดีตรงนี้ค่ะน่าจะมาทำเป็นแคลเซียมค่ะ
อ๋อ
โอ้โห จากที่เล่ามาจึงเกิดเป็น UNC ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าเราทั้ง 3 คนคุณผู้ชม และจะบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่แค่ได้รับความนิยมพูดกันปากต่อปากในประเทศไทยเท่านั้น
ครับ อืม
ยังได้รับรางวัลการันตีเห็นบอกว่าในระดับโลกเลยคุณยู
ใช่ค่ะที่ว่าค่ะเป็นตัวแทนประเทศไทยอะค่ะที่รัฐบาลส่งไปแข่งค่ะ
ครับผม อ๋อไปในนามของประเทศ
เทียบง่ายๆเลยคุณผู้ชมเหมือนกับคุณยุเนี่ยเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเลยแหละ
ใช่ไหม อ่าอ่า
ค่ะ
นะคะผูกธงชาติไทยไป
อ่า
ค่ะ
เอาผลิตภัณฑ์ไปใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะก็ตอนนั้นเองอะค่ะอยู่เอา UNC Calcium แล้วก็ UNC Pro Joy ไปแข่ง
ครับ
นะก็ตอนที่ชนะเนี่ยค่ะก็คือต้องบรรเลงเพลงชาติไทยอะโหบรรยากาศตอนนั้นคือมีคนถือธงประเทศไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันคือทั้งเป็นความภาคภูมิใจ ทั้งการการันตีว่าดีจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะคุณผู้ชมครับนั่นแปลว่าวันนี้แล้วเนี่ยเราจะมายืนยันครับว่า UNC ของเรานั้นดีจริงๆนะครับดังนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปฟังประสบการณ์จากผู้ใช้จริงกันครับ
สวัสดีครับพี่ต้อมารุตสารวาสนะครับใครๆก็เรียกว่าพี่ต้อนะครับป้าต้อบ้างก็ได้นะฮะก็อยู่มาจนป่านนี้แล้วก็แก่ตัวนะฮะ64 65 แล้วปีนี้การทำงานของพี่ต้อเนี่ยมันใช้ร่างกายเยอะนะครับพี่ต้อก็เริ่มห่วงข้อต่อหัวเข่ามันก็เริ่มตามวัยนะมันก็มาละนะครับ เหน็บชาตะคริวนะครับแล้วก็เสียงก๊อบแก๊บเอาละวัยนี้มันเริ่มต้นขึ้นมาละเราอยากจะยืนเดินแล้วก็ยังทำงานให้ยืดระยะยาวได้นานกว่านี้มันต้องหาอะไรช่วยนะครับฟังนยุเล่าที่การได้มาซึ่งนวัตกรรมของแคลเซียมแบบนี้เขาไม่ได้ได้มาง่ายๆนะเป็นการวิจัยเป็นปีนะครับส่งไปแข่งขันในระดับโลกนะครับได้รางวัลในระดับโลกมาด้วยพี่ต้อเนี่ยชอบโปรจอยเพราะมันมีความรู้สึกว่าข้อเข่ามันดีขึ้นนะครับข้อต่อในร่างกายมันดีขึ้นข้อสำคัญที่สุดคือพี่ต้ออยากให้หลับสบายถ้าเราหลับได้ลึกจริงๆนะครับชั่วโมงนี้ฟื้นเหมือนชาร์จแบตเลยแล้วก็ทำให้สดชื่นขึ้นนะครับพี่ต้ออยาก 80 แล้วยังเดินหลังตรงข้อเข่าไม่เป็นอะไรยังปีนเขาขึ้นเขาได้อันเนี้ยหรือไม่ก็วิ่งไปไล่ทะเลาะกันนักแสดงรุ่นใหม่รุ่นเด็กได้แบบมาเนี้ยแบบฉันแก่กว่าเธอฉันจะวิ่งไปตามไล่เธอได้อย่างเงี้ยนะครับเขาการันตีถึงขนาดว่าเป็นนวัตกรรมระดับชาติไม่น่าภูมิใจเหรอเป็นสินค้าเป็นของที่บอกว่าคนไทยผลิตน่ะแล้วสามารถจะ ไปคว้ารางวัลระดับโลกได้ฝรั่งชาวต่างชาติรู้ช้ากว่าเรามี product ที่ดีๆช้ากว่าเราเรามีก่อน
ก็มีอาการแบบปวดเข่าค่ะ แล้วก็ก้าวขาไม่ค่อยออก เดินไม่ได้ไกล เดินไปได้แค่ไม่กี่ก้าวก็ไปไม่ไหวแล้วค่ะ มันเหมือนขาก้าวไม่ออก แล้วก็มีอาการปวด แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งลูกสาวก็ได้เอายูอินซี มาให้ทานนะคะ
คือจริงๆต้องบอกว่า ลูกกับแม่ไม่ค่อยได้แบบ บอกรักกันหรือว่าแสดงความรักกันเท่าไหร่เราใช้ชีวิตกันปกติก็เหมือนครอบครัวทั่วไปทำอาหารทานกินกันทุกวันตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีอย่างน้อยสักมื้อหนึ่งที่เราได้ทานข้าวร่วมกันเริ่มจากการที่ มื้ออาหารของเรามันหายไปแม่เริ่มแบบทำอะไรไม่ไหวจนวันหนึ่งเราคุยกันเรื่องทำกับข้าวอะค่ะเยอะขึ้นแบบเหมือนเธอไม่รู้หรอกว่าฉันน่ะทรมานขนาดไหนฉันน่ะปวดขาฉันน่ะยืนนานก็ไม่ได้คือเราเห็นแม่ไปยืนล้างของล้างจานอะไรหลังบ้านนะคะเขาไม่สามารถทิ้งน้ำหนักตัวไปที่ตัวเองได้เขาจะต้องเอาข้อศอกค่ะเท้าไปที่ซิงค์ล้างจานแล้วก็แบบเหมือนล้างจานล้างผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มานั่งถามตัวเองว่าเราควรที่จะต้องดูแลแม่ยังไงเราควรจะหาเงินเพื่อที่จะเก็บเงินเยอะๆถ้าวันหนึ่งแม่ป่วยแล้วเดี๋ยวพาแม่ไปรักษาหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคำตอบคือมันไม่ใช่ก็คือนุชไปเห็นพี่หนุ่มกรรชัยแล้วเขาก็แบบว่าพูดว่าเอ้ยตัวนี้ดีมากแล้วก็กล้องก็แพนมาที่หน้าคุณยุแล้วคุณยุก็บอกว่าตัวนี้ที่คุณยุทำเนี่ยคุณยุทำจากใจแล้วสิ่งที่ออกมา มันจะทำให้คนที่มีปัญหาตรงเนี้ยมันสามารถที่จะหลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้ได้นุชเองอะค่ะก็มีการถามแม่บ้างแม่เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือนุชกับแม่อย่างที่บอกค่ะคือจะแบบรักนะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่โมเมนต์นั้นเราก็จะแม่เป็นไงบ้างอะคือถามแล้วก็ทิ้งคำถามไว้อะค่ะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์จากคำตอบที่เป็นคำพูดของแม่
แม่ แล้วแกถามแม่วันหลังแม่ก็บอกว่าเออก็ดีนะ รู้สึกว่าอะไรตรงนั้นมันหายไปตรงนี้มันหายไปอย่างเช่นแม่คอเคล็ดน่ะแม่ก็บอกว่าเออคอแม่ไม่เคล็ดแล้วนะนุชที่หมอที่เขา ฉีดยาแม่น่ะที่ว่าคอเคล็ดทุกเช้าอ่ะมันไม่เป็นแล้วนะ
ค่ะ
แล้วแม่เคยปวดก้นมันก็ไม่เป็นแล้วแม่ก็บอกกับแกอย่างนี้ แล้วก็เวลาแม่ไปล้างพื้นหน้าบ้านอ่ะมันเคยล้างแต่แล้วเข้ามาบ้านแล้วแม่จะเหนื่อยแล้วจะหอบแล้วอันเนี้ยมันไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยง่ายอ่ะ ถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ว่ามันไม่ได้เหนื่อยแบบที่เรายังไม่ได้อะไรประมาณนั้นคือความรักเนี่ยคือเราแบบดูออกด้วยการเอาใจใส่เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่เอาใจใส่แม่ทุกเรื่อง
เมื่อก่อน พอเห็นได้ด้วยตาคือมันรู้สึกได้ที่หัวใจว่า
แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายดีด้วยนะแม่เนี่ยจะขับถ่ายไม่มีปัญหาเลย
เจ๋ง สุดยอดจริง
เนี่ยอันนี้ดี
<laughs> ก็ happy นะคะแม่ยังทำกับข้าวให้กินทุกวันจากที่มันหายไปประมาณ2 ปี 3 ปีอะค่ะแม่ก็ทำกับข้าวให้พวกเรากินเราก็จะมีโอกาสได้ทานข้าวด้วยกันทุกๆเย็นยกเว้นแต่เวลาที่แบบ งานมันเยอะจริงๆงานมันยุ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากับข้าวยังคงมีบนโต๊ะเพียงแค่เราไม่ได้นั่งทานด้วยกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือ มันเหมือนมันเห็นความรักในหม้อแกงอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้คุณผู้ชมครับเรามาเป็นเซตคู่นะครับหรือว่าเซตเห็นผลต้องถามคุณยูดีกว่าว่าทำไมต้องใช้คู่กันครับ
ค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยค่ะกระดูกของเราค่ะก็เหมือนการสร้างบ้านนะคะการสร้างบ้านของเราประกอบไปด้วยหินอิฐมวลทรายนะคะดังนั้นเองเนี่ยค่ะเราก็ต้องทานคู่กันนะคะตัวแรกเลยนะคะแคลเซียมพลัสของเราตัวนี้นะคะประกอบไปด้วยแคลเซียมนะคะแล้วก็แมกนีเซียมนะคะแล้วก็วิตามินซีค่ะแล้วก็มีแร่ธาตุอีกประมาณ13ชนิดนะคะแล้วก็เป็นแคลเซียมนะคะที่มีคอลลาเจนด้วยค่ะตัวแคลเซียมเนี่ยค่ะจะดูดซึมได้ดี
อืม เลย อ่า อ่าฮะ ครับ อืม ครับผม ครับ
ถ้าเกิดว่ามีแมกนีเซียมมี
อ่า
อ๋อ
วิตามินซี
ค่ะ
แล้วก็มีวิตามินดีแล้วก็มีโบรอนแล้วก็
ค่ะ
K2 ค่ะเขาเลยเรียกว่าสูตรนี้ว่าสูตร
ครับผม
perfect ค่ะ
ที่ใครหลาย ๆ คนให้ฉายา UNC Calcium Plus ว่าเป็น top form อันดับต้น ๆ ของโลก
ซึ่งสามารถนะคะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะกระดูกนะคะทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นนะคะในภาวะที่เราเป็นกระดูกเสื่อมหรือว่ากระดูกพรุนนะคะ
ทีนี้มาที่ตัวที่2กันบ้างค่ะอยู่ตรงหน้าเราเลยนะคะก็คือ UNC Pro Joy ตัวนี้ที่บอกว่าต้องทานคู่กันมันเป็นเซตเห็นผลมันดียังไงบ้างคะตัวนี้
ครับ อืม
คือเราเก่งเรื่องกอบแก๊บมากสีท
โอ้โ
อ่า
องเนี่ยเป็นสีของกอบแก๊บ
ห
อ่
โอ้โห
เป็นสีของข้อคือหมายถึงว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการเติมน้ำใน
า
อื
ข้อ
ครับ
ไม่ได้
ม
ผม
แค่เติมแค่น้ำจะทำให้เนื้อเยื่อหรือว่ากระดูกที่เป็นข้อเล็กๆเนี่ยค่ะมีความแข็งแรงและรับแรงกระแทกได้มากขึ้นค่ะ
อืม
โอ้
กระดูกเรามันอาจจะเป็นข้อสไตล์อย่างเงี้ยนะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยค่ะจะมีข้อต่อเล็กๆตรงเนี้ยค่ะข้อต่อเล็กๆเนี่ยประกอบไปด้วยคอลลาเจนที่ทุก
อืม
ครับ
คนทราบกันอยู่แล้วแต่ว่าของเราเนี่ยค่ะจะทำให้ข้อเนื้อเยื่อในข้อต่อรวมทั้งกระดูกที่อยู่ในข้อต่อเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นยืดหยุ่นได้ดี
อืม ครับ อ๋อ
อืม
ขึ้นแล้วก็รับแรงกระแทกได้มากขึ้น
ครับผมเอาละฮะนี่คือเซตเห็นผล
ค่ะ
อืม
ใช้งานคู่กันจะดีมากๆครับนี่คือ UNC Calcium Plus แล้วก็ UNC Pro Joy นั่นเองเอาว่าวันนี้ครับเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษมากๆครับ
ค่ะ ชุดเห็นผลจาก UNC ประกอบด้วย UNC Calcium Plus 30 แคปซูล 1 กระปุก และ UNC Pro Joy 30 แคปซูลอีก 1 กระปุก ทั้งเซ็ตจากราคาปกติ 3,290 บาท พิเศษเหลือเพียง 1,990 บาท เท่านั้น แถมฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 02 666 1059 ย้ำ 02 666 1059 สามารถสั่งทางไลน์ได้ที่ @unc.health หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.unc.co.th
คุณผู้ชมครับและผมทราบมาว่าอีกหนึ่งความตั้งใจของคุณยุนะครับก็คือมีการรังสรรค์มาเพื่อให้กับคนที่คุณยุรักนั่นก็คือคุณพ่อหรือว่าคุณแม่นั่นเองถูกไหมครับ
ค่ะคุณพ่อกับคุณแม่อยู่ค่ะเขาแบบเหมือนเป็นภาวะกระดูกเสื่อมตั้งแต่อายุประมาณ
อืม
อืม
50 ต้นๆดัง
ครับ
ค่ะ
นั้นเองเนี่ยค่ะคือเขาก็มีการผ่ากระดูกนะคะแล้วก็ใส่ไท้เทเนียมเข้าไปที่หลังทั้งสองท่านเลย
โอ โอ
อ๋อเหรอ
ค่ะเพราะว่าด้วยความที่ทำงานหนักทำงานก็คือตั้งแต่
้
training หรือว่าแบบว่าตั้งแต่ที่แบบว่าลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะก็คือลวกก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็สอนทุกคนทำงาน
ครับ อืม ครับ
ทั้งระบบเลยแม้กระทั่งแบบว่าสอนตั้งแต่ดูว่าเครื่องปั่นลูกชิ้นปั่นยัง
โอ้โห
ต้องดูยังไงทำยังไงหมดเลย
ไง ใช่ไหมคะแล้วแม้กระทั่งทำมือทำยังไงขูดปลาทำไง
ฮะ
อืม
คือวิถีการนั่งแล้วก็การนั่งที่บางทีนั่งแล้วขูดสมัยก่อนไม่ใช้เครื่องใช้มือคนทำดังนั้นเนี่ยค่ะแค่นั่งแบบอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อืม
คือมันไม่ได้เป็นการนั่งที่เราควรจะนั่งที่เป็นสันหลังตรงอะ
ถูกสรีระ
ค่ะ
ถูกหรือถูกสรีระเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเกิดอาการที่กระดูกเนี่ยมันมีภาวะที่มันไม่คงที่
อืม
อื
หรือทรุดตัวลงเช่นเดียวกันหรือว่า
ม
ครับ
แม้กระทั่งการยกของหนัก
อ๋
อืม
คือคนจีนอะไม่ทันใจอะ
อ ใช่
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยแบบฉันยกเองก็ได้บางทีจะใช้คนแบบเฮ้ยยกเองเลยดีกว่า
ค่ะ ทำเองเลยอืม
อ่า
ค่ะ
แล้วยกไปยกมาคือแบบแค่นี้เองเหมือนเขาคิดว่าเหมือนเขาออกกำลังกายยกได้ยกได้อะไรเงี้ยยกน้ำมาผสมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือยกซ้ำๆ
อ่
อ๋
แล้วทำ
า
อ
ให้เกิดเหตุการณ์ว่าเฮ้ยกระดูกสันหลังเนี่ยมันเสื่อม
โอ
ครับ
เราก็เลยทรา
้
ผม
บว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่กรรมพันธุ์เท่านั้นแต่เกิด
อืม
อืม
จากไม่ว่าจะเป็นภาวะหรือพฤติกรรมภาวะการนั่งหรือว่าอาชีพต่างๆ
พฤติกรรม
ค่ะ
ซึ่งบางคนเนี่ยเราเห็นว่าบางทีเราเห็นเถ้าแก่แบบเหมือนบางทีร้านข้าวมันไก่เคยยืนอยู่หน้าร้านเราจะเห็นเถ้าแก่ส่วนใหญ่จะขยันนะ
ครับ ยืนสับไก่เลย
ค่ะ
ยืนหน้าร้านยืนคุมแต่หลังๆเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ยบางทีเขาอะนั่ง
อืม
ทั้งนั้นที่เขาดูเป็นคนกระฉับกระเฉง
อ่า
นะคะบางทีถ้าเราถามเขาเนี่ยเขาอาจจะมีภาวะพวกนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ชื่อเตียวค่ะ อายุ 50 ปี เปิดร้านอาหาร ชื่อร้านข้าวต้มกระดูกหมู อยู่ตรงถนนสุขุมวิท 71 ปวดเข่าข้างขวานะคะ และข้างซ้ายเนี่ยเป็นรองช้ำ ปวดเป็นพักๆแรกๆอ่ะ แล้วตอนหลังเนี่ยจะปวดมากขึ้นมากขึ้น ไปหาหมอ หมอก็ให้ยาแก้อักเสบ แก้ปวดมาทาน อาการไม่ดีขึ้นค่ะ นอนหลับไม่ได้เลย เพราะว่ามันจี๊ดในกระดูก แล้วเวลาเดินขึ้นบันไดเนี่ย ต้องไต่ราวบันไดเพื่อพยุงตัวเองขึ้นน่ะ ทรมานมากนะคะ พอยาหมดแล้วก็เลยไปปรึกษาคุณหมอใหม่ คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นเข่าเสื่อม แนะนำให้ลดน้ำหนักและทานแคลเซียมเสริมค่ะ คนที่แนะนำเตียวเนี่ยเขายังเล่าให้เตียวฟังว่าแคลเซียมกับโปรจอยคู่นี้มันเป็นของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เยาวราช ทานไปประมาณ 2 อาทิตย์กว่า อาการเตียวดีขึ้น อาการที่ปวดทั้งรองช้ำทั้งเข่าเตียวหายจำได้ว่าตอนนั้นเดือนมีนาคม เขาคิชกูฏเปิดอยู่ เตียวรีบขึ้นไปกราบสักการะ เพราะว่าหมอวินิจฉัยว่าเราเข่าเสื่อมแล้ว กลัวจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นเขา พอมันอาการดีขึ้น เราก็รีบชิงช่วงชิงไปขึ้นก่อนเลย เตียวสามารถขึ้นเขาและลงเขาได้โดยไม่ปวดเข่าและไม่เจ็บรองช้ำเลยอ่ะ ดีใจที่ได้รู้จัก UNC ถ้าไม่ได้รู้จัก UNC นะป่านนี้ยังคงต้องทานยาเคมี คงจะหนักๆขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ และชีวิตคุณภาพชีวิตก็ไม่รู้จะเป็นยังไง มันไม่เหมือนแคลเซียมทั่วไปจริงๆ อยากแนะนำให้ได้ทานกันค่ะ แคลเซียมหนึ่งเดียวในเอเชียหนึ่งเดียวในใจเตียว
ถ้าถามเจี๊ยบเหรอเจี๊ยบตื่นเต้นมากเพราะเตียวเขาปวดมากเราอยู่บ้านเดียวกันไงคะถึงขนาดเวลาขึ้นบันไดอะค่ะต้องสาวบันไดขึ้นเลยเพราะปวดขนาดนั้นแล้วมีหลายครั้งที่มาเจอกันหน้าห้องอะแล้วบอกเตียวเป็นอะไรอะเขาบอกว่าเขาเจ็บจี๊ดในกระดูกมากเลยแล้วเขานอนต่อไม่ได้เพราะมันทรมานข้างในเจ๊บอกแล้วประคบไม่ได้หรอประกบไม่ได้หรอบอกว่าเจ๊มันเจ็บอยู่ข้างในนะมันแก้ไม่ได้เลยเตียวต้องกินยาที่มันแรงมากๆเพื่อระงับอาการปวดซึ่งหมอบอกว่าจะกินก็ต่อเมื่อต้องปวดทรมานจริงๆนะเพราะว่ามันมีผลข้างเคียงกินบ่อยๆไม่ได้แล้วอยู่ดีๆอ่ะเตียวก็บอกว่าเจ๊เจี๊ยบเตียวจะไปขึ้นเขาคิชกูฏเจ๊ก็เฮ้ยขนลุกตกใจมากอะไรอ่ะขนาดเดินขึ้นบันไดยังไม่ได้เลยไปเขาคิชกูฏเธอรู้ไหมว่าขึ้นไปกราบนมัสการข้างบนเนี่ยลำบากขนาดไหนนะไม่มีทางช่วยเลยแต่เขาขึ้นไปได้เขากลับลงมาเจี๊ยบก็บอกว่าเตียวไหนมาเล่าให้เจ๊ฟังเดี๋ยวไปได้ยังไงเห็นเธอยังเดินบันไดไม่ได้อยู่เลยพวกเจ๊เจี๊ยบเตียวนะ อัศจรรย์มากเลยเตียวไปเจอ UNC แคลเซียมตัวนี้ แล้วเขาก็บอกเจ๊บอกว่าเจ๊เจี๊ยบเตียวกินตัวนี้นะผลิตภัณฑ์แคลเซียมกับโปรจอยแล้วเตียวดีขึ้นตอนนี้อาหารของ UNC อ่ะวางอยู่บนโต๊ะนะคะทุกคนที่ทานข้าวเสร็จทุกคนรู้เลยว่านี่จะต้องทานหลังจากทานอาหารทุกครั้งนะคะมื้อเช้าของทุกวันเลยนะคะว่าเป็นอาหารเสริมสามัญประจำบ้านของบ้านเจี๊ยบไปแล้วนะคะเจี๊ยบอยากแนะนำมากๆเลยนะคะเพราะว่าทานแล้วเห็นผลนะคะ
พี่ชมพู่นะคะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ย่านสามพรานนครปฐมค่ะด้วยความที่เราเป็นแม่ค้าเนอะเราก็จะตื่นเช้าแล้วก็ลงมาทำอาหารยืนทำก๋วยเตี๋ยวมาตลอดเป็นเวลากว่า30 ปีนะคะด้วยความที่เราใช้มือเยอะเดินทั้งวันยืนตลอดนะคะในช่วงที่เราเป็นหนักๆเนี่ยมือเราเนี่ยชาไปหมดเลยเป็นนิ้วล็อกด้วยความที่เราสับหมูกรอบแล้วมือก็ลวกก๋วยเตี๋ยวชีวิตมันอยู่กับการอย่างเงี้ยตลอดเวลากลางคืนนอนเนี่ยปวดถึงขนาดที่แบบว่าเหมือนมีใครเอาน้ำร้อนมาราดมือซึ่งมันร้อนมากถึงได้ไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเป็นที่ปลายประสาทอักเสบแล้วก็ต้องหยุดเหมือนหยุดอาชีพอะหยุดการทำงานลดการทำงานให้น้อยลงพอทานยา ตามที่หมอให้มาทานไปเช้าขึ้นมาเนี่ยจะตื่นขึ้นมาทำงานตื่นไม่ได้พอลุกขึ้นมาก็รู้สึกว่าเวียนแล้วก็ต้องล้มตัวลงต่อเราก็แบบจะทำยังไงดีเนี่ยเรากินยาตัวนี้ไม่ได้ละ พี่ก็เห็นในรายการทีวีนะคะก็เห็นแบรนด์ ของคุณยูลูกชิ้นปลาเยาวราชซึ่งเขาผลิตแคลเซียมเพราะได้รับนวัตกรรมโลกด้วยเราก็ สั่งมากินพี่ทานไปได้2เดือนกว่านะคะพอเดือนที่3เนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่หายโดยที่แบบว่าไม่รู้ตัวเพราะเหมือนแบบว่าตอนแรกกินไปเดือนแรกพี่ก็ยังแบบเอ้ยมันดีจริงเหรอพอเดือนที่2ผ่านไปเดือนที่3พี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่พี่หายแล้วเหรอคือมันหายโดยที่แบบว่าเราไม่รู้ตัวนะคะพี่เขาว่าแบบมันช่วยค่อยๆฟื้นฟูของเราเพราะว่าเราก็เป็นหนักได้ใช้สินค้าตัวนี้จริงแล้วก็กินจริงใครที่มีอาการแบบนี้นะคะพี่ชมขอแนะนำเพราะว่าเป็นอาหารเสริม ที่ทำมาจากธรรมชาติแล้วก็กินแล้วไม่มีสารตกค้างอันนี้ขอแนะนำเลยค่ะ
และนี่ค่ะคุณผู้ชมคะคือ 2 ตัวช่วยดีๆ ที่ทานควบคู่กันนะคะ ทั้งฟื้นฟูและก็บำรุงมาดูแลกระดูกและข้อต่างๆ ในร่างกายของเราค่ะ กับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก UNC กันดีกว่าค่ะ ชุดเห็นผลจาก UNC ประกอบด้วย UNC Calcium Plus 30 แคปซูล 1 กระปุก และ UNC Pro Joy 30 แคปซูลอีก 1 กระปุก ทั้งเซ็ตจากราคาปกติ 3,290 บาท พิเศษเหลือเพียง 1,990 บาท เท่านั้น แถมฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 02 666 1059 ย้ำ 02 666 1059 สามารถสั่งทางไลน์ได้ที่ @unc.health หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.unc.co.th
สุมิตาเหลือตระกูลนะคะ อายุ 49 ปี อาชีพธุรกิจนะคะ ส่งออกต่างประเทศค่ะ เครื่องดื่มและอาหาร สุขภาพของนกเนี่ยก็คือว่าเคยเจออุบัติเหตุด้วย แล้วก็สรีระของนกเนี่ยมีกระดูกงอกกระดูกเงยที่ก้นกบนะคะ แล้วก็ประการที่ 3 คือเรื่องของวันมาม่าของผู้หญิง จะมีปัญหาตั้งแต่สาวๆเลยค่ะ ทุกรอบเดือนจะต้องทำให้หลังของเราเนี่ยก้มไม่ขึ้นเงยไม่ขึ้น มันก็จึงเป็นปัญหาให้นกเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดีเกี่ยวกับกระดูก จะทำอะไรเนี่ยก็คือจะก้มเก็บปากกาก็ไม่ได้จะปวดมาก บางครั้งถึงขนาดเขาว่าลุกขึ้นจากเตียงไม่ได้ สามีต้องพาอุ้มไปฉีดยาคลายเส้น คุณภาพของ UNC ที่นกประทับใจ พอทานแล้วจากที่เราเคยเป็นทุกเดือนทุกเดือนที่สามีบอก เดือนหนึ่งวันที่ฉันมามากเนี่ยมันเป็นวันที่จะสงสารภรรยาที่สุด พอเราทานไป1เดือนน่ะนกหาย สามีก็อุทานขึ้นมาเฮ้ย ของเขาดีจริงๆว่ะนกไม่เคยเป็นอย่างนี้นกหายได้อย่างไร จนเกิดเอฟเฟกต์ที่ว่าร่างกายเรา strong ขึ้นแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อเราดีขึ้น มันก็เลยทำให้เราอะพยุงก้นกบได้ด้วย ที่เราแทบจะแบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยต้องนอนอยู่บนเตียงเนี่ยลุกขึ้นมาทำอะไรได้ ลุกขึ้นมาทำงานอย่างเบิกบานได้ ถ้าในใจนกเรียกว่าแบรนด์เต็งหนึ่งแล้วกันในลักษณะเรื่องของแคลเซียมและข้อ ถ้าคุณอยากสุขภาพดี UNC คุณหยิบยื่นความดีความมีคุณภาพนี้ให้กับตัวคุณและครอบครัวค่ะ
ครับผมวุฒิธรชยะฐานยกิติอังกูลครับปัจจุบันรับหน้าที่เป็น personal trainer ครับผมเนี่ยเป็นนักกีฬาตั้งแต่สมัยเด็กๆครับช่วง 20 ต้นๆนะครับก็มาเล่นไตรกีฬามันใช้ร่างกายที่ค่อนข้างหักโหมมากนะครับผมเขาเรียกว่า overload training อะครับมันทำให้เจ็บข้อสะโพกแล้วก็ข้อเข่าเนี่ยเวลานอนเนี่ยมันจะนอนไม่หลับเลยวิธีการที่จะทำให้นอนหลับได้ดีที่สุดนั่นก็คือผมต้องยกขาพาดกับกำแพงให้สูงๆไว้นะครับแล้วคืนนั้นจะหลับสบายมากครับผมแต่โชคดีมากครับที่ณปัจจุบันนี้ผมไม่ต้อง <laughs> นอนยกขาพาดกำแพงอีกต่อไปครับเพราะว่าผมได้พบกับแคลเซียม UNC ครับไม่ถึง 1 อาทิตย์ครับมันเห็นผลเลยว่าอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าที่ข้อสะโพกค่อยๆลดน้อยลงนะครับจนปัจจุบันนี้ครับผมอาการเหล่านี้มันหายไปแล้ว
โอ้โห และที่อยู่ตรงหน้าเราทั้ง 3 คนนี่คือรางวัลบางส่วนนะคะคุณผู้ชมที่ทางผลิตภัณฑ์ UNC ได้รับมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณยูได้เล่าบ้างดีกว่าว่ามีรางวัลอะไรบ้างแบบว่ายกตัวอย่างมาก็ได้เพราะว่าถ้าพูดทั้งหมดวันนี้พูดไม่หมดจริงๆน้องเคนคือเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ จริงๆเขาเรียกยูว่านักล่ารางวัลค่ะ
อ
โอ้โ
คือยูว่า
ืม
ห
เป็นคนหนึ่งที่เคยได้ Guinness World Record ค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ
ค่ะก็จริงๆแล้วค่ะหลายๆท่านนะคะก็อาจจะไม่ทราบว่าคนไทยเนี่ยเก่งนะ
ครับ
ได้รับหลายๆรางวัลค่ะและโชคดีมากเลยค่ะว่ายูได้ถูกเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทย
อืม
อื
ค่ะ
ไปแข่งที่เวทีระดับโลกค่ะตอนนั้นเองค่ะเราก็ได้รับมา2เหรียญทองก่อน
ม ครับ อืม
บนเวทีระดับโลก
สองแล้ว
กลับมาจากที่2เหรียญทองเนี่ยเราก็ได้รับเลือกค่ะให้เป็นเพชรพาณิชย์ก็คือทาง
อื ม
โอ้
กระทรวงนะคะพาณิชย์เองเนี่ยค่ะก็ให้รางวัลเรานะคะในมุมของนวัตกรรมนะคะ
ครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้นเองค่ะก็ทางประเทศไทยก็ส่งเราไปแข่งอีกค่ะในบนเวทีระดับโลกเราก็ได้อีก 3เหรียญทองค่ะก็เลยกลายเป็นว่าใช่ก็เลยกลายเป็นว่า
อา ครับ โอ้โฮ รวมเป็นห้า
UNC Calcium กับ UNC Pro Joy เนี่ยค่ะก็ได้รับรางวัลเนี่ยในเรื่องของการดูดซึม
อืม
ครับ
โมเลกุลเล็กที่สุดนะคะแล้วก็นำไปใช้ได้ดีที่สุดเพื่อที่ทำให้กระดูกและฟันเนี่ยมีความแข็งแรงได้มากที่สุดแล้วก็ลดในเรื่องของมลภาวะของการเสื่อมนะคะในเรื่องของข้อเสื่อมข้อติดแล้วก็ข้อเข่าต่างๆนะคะคือเราเสริมได้ดีมากๆค่ะหลังจากนั้นเองนะคะปีที่ผ่านมาค่ะเราได้
อืม ครับ
ค่ะ
รับรางวัลสุดยอดนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ
อ
โอ้โหอันนี้คือแบบว่าแต่ละรางวัลนี่แบบขนลุกจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็ภาคภูมิใจแทนตัวคุณยุ
ืม ครับ
รวมถึงประเทศไทยเองเพราะฉะนั้นวันนี้คุณพลาดไม่ได้ที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์ดีๆจาก UNC ที่เป็นความภาคภูมิใจของเราไปสู่เวทีระดับโลกแบบนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาฝากกันกับโปรโมชั่นสุดพิเศษกันดีกว่าครับ
ชุดเห็นผลจาก UNC ประกอบด้วย UNC Calcium Plus 30 แคปซูล 1 กระปุก และ UNC Pro Joy 30 แคปซูลอีก 1 กระปุก ทั้งเซ็ตจากราคาปกติ 3,290 บาท พิเศษเหลือเพียง 1,990 บาท เท่านั้น แถมฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 02 666 1059 ย้ำ 02 666 1059 สามารถสั่งทางไลน์ได้ที่ @unc.health หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.unc.co.th.